เอาไม่ได้เอามาใช่ไหม
เอาเลย
เอาถุงเล็กมาใบนึง หมดตั้มแกะเลยกระจายเลย
ส่วนแรกเลยของในฐานะที่เป็นกองกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับตั้งแต่จังหวัดเลยถึงจังหวัดมุกดาหาร สิ่งแรกที่ให้ความสำคัญเลยตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ในฐานะของผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ที่ปฏิบัติงานตามชายแดนก็คือ เราเน้นเรื่องของการบูรณาการทุกส่วน พลังอำนาจของชาติไม่ว่าจะเป็นข้าราชการฝ่ายความมั่นคง หรือแม้กระทั่งภาคประชาชนเนี่ย เป็นส่วนสำคัญนะครับโดยเริ่มแต่งานด้านการข่าวเป็นหัวใจหลักนะครับ ซึ่งงานการข่าวนี่เป็นจุดนำในทุกเรื่องเพื่อนำไปสู่การวางแผน ซึ่งการใช้กำลังซึ่งเราไม่ได้มีมากมายเลยนะครับกำลังในพื้นที่ถ้าเทียบกับระยะทางที่เรารับผิดชอบ 800 กว่ากิโลเมตรเนี่ยกำลังไม่เพียงพออยู่แล้วครับ แต่ว่าลักษณะของการบูรณาการจากงานการข่าวและการใช้กำลังเนี่ย จะทำให้เราสามารถที่จะกำหนดจุด ที่ล่อแหลม หรือว่าพื้นที่ที่เสี่ยงภัยเราก็ใช้วิธีการในการเข้าสู่เป้าหมาย โดยใช้กำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
2-3 คนกำลังแบกกระสอบสีดำนะครับ ทางชุดเคลื่อนที่เร็วก็เลย ขอเข้าทำการตรวจสอบ แต่ว่ากลุ่มผู้ต้องหาทั้ง2-3 คนเนี่ยได้ทำการทิ้งกระสอบแล้วก็วิ่งหลบหนี ซึ่งบริเวณตรงนั้นจะเป็นป่าละเมาะ ซึ่งยากต่อการตรวจการนะครับ แล้วก็ทางชุดเองได้ประสานกันแล้วก็ร่วมทำการ ติดตามแล้วก็ค้นหากลุ่มผู้กระทำผิดนะครับ แต่ว่าการค้นหาสุด
หน่วยปฏิบัติทางหัวหน้าสถานีเรือบ้านแพง แล้วก็ ผู้ขับกองร้อยฐานพรานที่2จังหวัดนครพนมครับลำดับที่3เรียนเชิญทางผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยครับ
รุ่งกาวและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับกับผมนาวาโทธนพงศ์สุรักษ์ นะครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเช้า ประกอบกับเมื่อวันที่ 8 เมื่อวานนี้นะครับ ได้รับ
09 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ขออนุญาตรายงานการปฏิบัติเกี่ยวกับ ไม่สามารถที่จะเข้าพื้นที่ได้เนื่องจากการวางซุ่มวางใน
ผลการปฏิบัติตามที่ทางชุดปฏิบัติการได้รายงานนะครับ การบูรณาการนะครับ ทั้งในเรื่องของข้อมูลข่าวสารของทุก ทั้งในชุดของทหารนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยทั้ง กันรวมทั้งในเรื่องของการปฏิบัตินะครับ ตลอดจนทหารเรือนะครับก็คือนำโดยท่าน อยู่เกือบทุกวันเลยนะครับอันนี้ก็คงต้องฝาก มีพื้นที่ชายแดนเนี่ยติดกับประเทศเพื่อนบ้าน 174
พนมนะครับผู้แทนผู้ว่าการจังหวัดท่านผู้จัดการ หน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง คนที่ช่วยเหลือได้มาก ที่สุดไปกว่านั้นก็คือสื่อมวลชน แต่ผมบอกได้เลย ให้พวกเรานอกเหนือจากพวกเราแล้วเนี่ย ให้ความร่วมมือในการให้ข่าวสารมากยิ่งขึ้น ซึ่ง ลองคิดดูว่ายอดตรงนี้ที่ทางผบ.ขท่าน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องอะไรนะ
เพราะว่าตรวจตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
ตรวจแล้วนะ
อ๋อไม่ต้องเลย
ไปทำอะไรมั่ง
ค่ะก็
เอาเลยเอาเลย
Y1 ทั้งหมดเลยไม่มีอย่างอื่นใช่ไหม
เป็นใบวันสีเป็นสีน้ำเงินค่ะมันจะมีใบวัน
ไว้หนึ่งไว้หนึ่ง
นะคะแล้วก็ DNA อะไรต่างๆที่ร้อยหมดแล้วค่ะแล้วก็
เก็บนะเก็บ
เรียบร้อย
ไม่ได้จัดฉากนะครับเพราะว่าราคาสูงกว่านี่นะครับ40 ล้านขั้นต่ำเราจัดฉากไม่ได้หรอก เดี๋ยวมาที่โต๊ะนี้เลยไหมเสียเวลานะมัน
แล้วก็สอนใน
ว่าเป็นของกลางยาเสพติดให้โทษเราจะใช้น้ำยา จากห้องปฏิบัติการนะคะแล้วก็จะมี standard นะคะว่าเป็น
ส่วนผสมมันเข้มข้นเหมือนปกติหรือว่าเจอจางปกติ
อยากจะบอกสื่อนะ20 บาทต่อเม็ดเนี่ยตีขั้นต่ำเลยนะไม่ได้จัดฉากนะครับเพราะว่าราคา
ความผิดได้ยากมาก
แล้วเมื่อคืนเราก็ได้แกะแล้วก็ได้มีการ test แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ test ให้ทางสื่อมวลชนและทางเจ้าหน้าที่ราชการได้